สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณเอ็มครับผม
ครับผม
ยินดีด้วยกับร้านใหม่เลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
HiFi House by Msound นะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่กับเสี่ยเอ็ม
ครับ
แห่งกาลปพฤกษ์
สำเพ็งสอง
สำเพ็ง2ถนนกาลปพฤกษ์
<laughs> ใช่ฮะ
มาง่ายมาแล้วต้องมาอีก เพราะว่าชุดเครื่องเสียงดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ติดใจ
ติดใจนะ
ใช่
กันเองด้วย
กันเองด้วยฮะ
นี่คุณดูเด็กข้างหลังนะพี่น้องจัดชุดใหญ่ตลอดเลยคุณเอ็มนี่แบบเนาะแค่แอมหลอดก็เป็นล้านละ
ใช่ฮะ ชอบจัดชุดใหญ่แล้วพี่
นะชุดใหญ่
<laughs>
วันนี้เนี่ยครับพี่น้องครับเราก็มีเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์
ครับ
จะเรียกว่าอุปกรณ์เสริมก็ไม่เชิงครับแต่จริงๆมันก็เป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนสำคัญนะคุณเอ็ม
เขาเรียกเป็นอ c เซสซอรี่โดยแท้จริงก็ได้นะ
เพื่ออะไรฮะเพื่ออะไรในระบบเครื่องเสียง
จริงๆอ่ะมัน เราใช้ system ปกติใช่ไหมฮะคุณเอ็ดดี้ก็ มันก็ดีอยู่แล้วแหละ
ดีไง
แต่บางทีอ่ะไอตัวเนี้ยเข้าไปเสริมเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายได้
โอ้โหใช่
บางที เหมือนกับผมอ่ะผมขาย Entreq ให้ลูกค้าเนี่ย ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เชื่ออะไรไงเขาก็ทำระบบ ground อะไรอยู่แล้วใช่ไหม
แม้กระทั่งทำระบบกราวแล้ว
ใช่ครับเหมือนกับลูกค้าหลายๆท่านทำระบบ ground อยู่แล้ว
ครับ
ก็ตัวนี้ไปช่วยได้เพราะตัวนี้มัน จริงๆมันคือมันระบบ กระจัด noise แหละแต่ว่ามันสามารถดูดได้เร็วเพราะกล่องมันอยู่ตรงนี้เลยไง คือจาก stream จากดิจิตอลต่าง
คือมันสั้นเลยมันถึงเครื่องเสียงแล้วมันถึงเลย
ๆใช่ครับ มันเอา grounding สนามแม่เหล็กทั้งหมดออกอย่างเร็วที่สุดทีเนี้ยจากที่ผม
อ๋อ
test ครั้งแรกครับก็คือ ผมก็ไม่ได้คิดว่าคิดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าพอ test มันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันเสียงทุกอย่างมัน flow ขึ้นดูมีจังหวะจะโคนมี
อ๋อ
ฟังเพลงได้เพลินขึ้น
โอ้
มันไม่ได้มาเปลี่ยนเสียงเลยว่าปลายแหลมทอดยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือจุดหลักๆก็คือเวทีอย่างน้อยๆเวทีมีความสงัดขึ้นแล้วชิ้นดนตรีเสียงต่างๆก็
ครับครับ
มันก็จะมีสวดทรงที่ชัดเจนขึ้น
โอ้โหพูดแบบนี้นี่แบบว่าหอมหวานเลยวันนี้
ครับ เพราะว่าผม test ครั้งแรกผมก็ซื้อเลย
นะฮะ
ครับ
ซื้อเองด้วยไง
ซื้อเองด้วย
โอ้โหวันนี้เราจะมาพูดในแบรนด์ที่มีชื่อว่า
ครับ
Entreq นั่นเองที่ได้รับความนิยม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเองนี่คุณเอ็มไปออกงานนี่ก็ โอ้โหบอกว่าแฟนๆ Entreq นี้
เยอะครับ
ยาวนานและเยอะ
เยอะ
ทำไมเยอะทำไมคนถึงชอบเล่นกล่องกราวตัวนี้จังเลย
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่แบบว่า เล่นมาหลายๆปีหน่อยที่จะรู้จัก Entreq
หลายปีเนาะ
แล้วก็ผมบอกตอนนี้เลยก็คือ Entreq รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะต่างกันค่อนข้างเยอะ รุ่นเก่าผมว่ามัน มันให้อะไรที่โดดเด่นกว่าใน system เรา
อืม
มันไม่ได้มาเปลี่ยนเสียงไงแต่ว่ามันเห็นผลค่อนข้างชัดกว่า
อืม อืมฮึ
ครับแต่ถ้าเปลี่ยนเสียงผมก็ไม่ชอบไงบางทีเราชอบลำโพงแบบนี้
โอ้ อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็อยากให้มัน performance เครื่องทำงานก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เสียงที่เราได้ฟังก็เพลิดเพลินขึ้นถ้าแลกกับราคาแบบนี้
อืม
แล้วก็ถ้าเทียบกับเราไปซื้อสายลำโพงอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้แต่เนี่ยคือมันเล่นกับระบบเสียงโดยรวมของเราครับ
เออ อยากถามคุณเอ็มนิดนึงอย่างนี้ฮะก็คือนักเล่นเครื่องเสียงคงมีหลาย step แหละ
ใช่ครับ
มีชุดหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลายๆล้านน่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นชุดระดับกลางๆก็เรียกว่า high-end ขึ้นมา มีตอบรับในจุดนั้นไหมและใช้แล้วมันเห็นผลไหมมาทดสอบที่นี่ได้ไหม
มีฮะ มาทดสอบได้เลยฮะแต่ถ้าเริ่มต้นเลยก็ส่วนมากก็จะเป็นไมโครตัวไมโคร
อืม เหรอ
ครับเนี่ยก็คือตัวนี้ฮะ
อ๋อตัวนี้เหรอตัวเล็กเนี่ย
ตัวนี้แล้วก็ไป grounding กับ เราเตอร์ตัวแรกก็คือเราเตอร์พวก ASS พวกเนี้ยฮะ
อ๋อ
ก็คือไป grounding ตรงนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่าพี่ๆก็ฟัง stream กันเป็นหลักอยู่แล้ว ครับผมตัวเนี้ยคือช่วยได้
อ๋อ
ผมมาครั้งแรกผมก็ซื้อตัวนี้แต่ว่าผมจะซื้อตัว
โอ้
Silver Tungsten ด้วย
โอ้
ก็คือผมก็ลองตัว macro ตัว macro มันก็10,000 กว่าบาทใช่ไหมแต่พอลอง
เออ
Silver ทางไอ้ tungsten มันผมว่ามันรู้สึกถึง Entreq รุ่นใหม่ๆมันพัฒนามาไกล
สัมผัสได้เลยฮะโอ้โห
ครับ
นี่เลยแนะนำรุ่นเริ่มต้นเลยนะก็เรียกว่า
ครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผมขายพี่เอ็ดดี้ก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วผมจะซื้อใช้เองก่อนคือถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องขาย
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม
เอาง่ายๆเลยผมก็ซื้อใช้เองทุกอย่าง
อืมอืมอืมจริงจริง
ตั้งแต่แรกๆเลยครับเพราะถ้าเราไม่ซื้อ ลูกค้าจะเชื่อเราไหมอ่ะเราเองยังไม่ซื้อเลยเอามาขายอย่างเดียวยืมเขามาขายอย่างเดียว
เออ
ผมก็ทำได้อยู่นั่นแหละ
เออ
จริงๆเราทำไม่ได้เราก็นักเล่นเหมือนกัน
<laughs> ใช่เราต้องถูกใจเราซื้อเราต้องอินกับมันอินกับมัน
ใช่ มันต้องมีเหตุมีผลตลอดครับการซื้อของอะ
เออ
เหตุผลอะไรที่เราซื้ออาจจะเป็นแค่เหตุผลเดียว
อ่า
เราไม่ต้องการหลายเหตุผลเนี่ย
อ่า
<laughs> เหตุผลเดียวมันดีตรงนี้
อ่า อ่าโอ้
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่า เธออาจมีร้อยเหตุผลที่ไม่เหมาะ
ใช่
แต่ถ้าไมโครเนี่ยเอาไปเลย
ใช่ครับ
เอาไป
ใช่ครับ
เอาไปใช้ได้เลย
แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยขายแค่ไมโครหรอกพี่ไปเจอลูกค้าอย่างน้อยๆก็
อ๋อ
silver tungsten
อ๋อ
ครับ
ขายมาช่าด้วยไหมอ่ะ
ก็อยากขายเหมือนกัน
<laughs> ไม่มี เดี๋ยวออกรุ่นมาช่ามาใหม่เจริญปุระนี่จะยุ่งนะ
ใช่ยุ่งเลยแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
โอ้โห
Entreq ไม่ได้มีแค่กล่อง ground ไง
อ้าวเหรอ
มีทั้งสายสัญญาณ
จริงดิ
สายไฟ สายลำโพงมีทุกอย่างเลย
เออ แลนด์เนี่ยเหรอเนี่ย
สายแลนก็อันตัวนี้เป็นหัวแปลงนั่นแหละฮะก็คือสมมติเราซื้อพวกกล่อง
อ๋อ
ground ไป ก็จะมีหัวแลนเสียบได้ทุกหัวเลย XLR RCA
อ่าอ่า
หัว USB
อืม
เราสามารถเลือกหัวไปใส่กับที่เราจะใช้ได้
เท่าที่ผมฟังนะคุณเอ็มฮะพี่น้องก็คือ
ครับ ครับ
ถ้าคุณเป็นระบบเครื่องเสียง แล้วคุณอยากจะต่อยอดอย่างที่คุณเอมบอกมันคือจิ๊กซอว์เส้นสุดท้ายถ้าคุณบอกเฮ้ยมันดีแต่ว่าอยากให้มันดีขึ้นไปอีก
ใช่
หรือว่าอยากจะปรับปรุงเสียงให้มันแบบมีความเป็นดนตรี มีความสงัดมีความที่มันใช่อ่ะ
ใช่ครับ
high-end ขึ้นไปอีกเนี่ย มาลองที่นี่ไง
ใช่ครับ
นะเพราะว่าลองดูผมว่ามันสนุกและ
มันสนุกฮะ
หลายๆคนที่แฟนคลับของ Entreq เมืองไทยนี่เยอะมากๆจริง
เยอะครับเพราะว่าออกงานช่วยพี่ป้องเขาก็
ๆโอ้โห
คนมาหาแกเยอะนะ
เนอะ
ใช่
เยอะกว่าทุกๆห้องเลยดีกว่า
ใช่คึกคักเลยอะ
นั่นเลยเด็แปลกเลยนะเอางานเครื่องเสียงปลายปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่ายอดขายห้องของกล่องกาว Entreq
ใช่
สูงกว่าทุกห้อง
ผมก็น่าจะขายไป
ทั้งชั้น
เยอะนะเฉพาะที่ซื้อกับผมนะก็เยอะนะ
นี่เรื่องจริงนะ เฮ้ยมันแปลกมากเลยวันนี้เราเลยมาคุยเรื่องกล่องกาวแสดงว่านักเล่นเครื่องเสียงบ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องระบบกาวดิ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ใช่
โอ้เพราะว่ากาวนี่สำคัญ
บางทีมันเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาพี่ดิ
เออ
บางที system เราดีอยู่แล้วอยากได้ความสมบูรณ์มากขึ้น
อืม โห
เพราะว่าที่งานที่ล่าสุดก็ใช้แค่แอม Moonriver เองใช่ฮะ
อืม
แล้วมันเค้น performance system เราได้
อืม
ยิ่งไอตัว Mix Max ไอที่เสียบขั้วลำโพงฮะไอตัวนี้ก็คือผมชอบมาก
โหอุ๊ยชอบเหมือนท่านดรชุมพลเลยนะ
ครับ
มิกแม็กเนี่ยโหรู้เรื่องเลยอ่ะ
รู้เรื่องเลยฮะลูกค้ามาก็คือมา test ตัวนี้เยอะมาก
โหแล้วก็ซื้อไปเยอะ
ครับ ใช่
ของที่เอ็มซาวก็ทดสอบมีรุ่นเอาแค่ตรงหน้านี้ก่อนก็ได้
ครับ
มีไมโคร
ตรงนี้ก็มีไมโครมีพวกสายไฟ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับ Tellus 3
ตัวนี้
Tellus 3ก็คือ ง่ายๆมันมี3เซลล์พี่เอ็ดดี้ ก็คือเซลล์บนกับเซลล์ล่างเนี่ยก็คือรุ่น Silver Tungsten นี่แหละครับ
อือฮึ
แล้วก็เซลล์กลางเนี่ยคือรุ่นใหญ่คือโอลิมปัส
อือฮึ
ก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าเทียบ value ราคากันน่ะไอตัวเนี้ยคุ้ม
อืม
เพราะ Silver Tungsten มัน30,000กว่าบาทก็แต่ตัวนี้มัน79,000ไงมันแต่เหมือนได้3ตัว
อ๋อ เพิ่มนิดนึงแต่ได้แทนที่จะได้ตัวเดียวได้สามเลย
ใช่ ใช่ถ้า system ใหญ่ก็คือตัวนี้ก็คือจบเลย
อ๋อหลักหมื่นนี่ก็โอเคนะ
ใช่ครับ
จบเลยคุณเสียบตัวเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นรุ่นสูงด้วย
ใช่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะเสียงแรกที่ประสบการณ์
เสียงมันก็คือง่ายๆฟังง่ายเลยคือเสียงมันรู้สึกว่า flow ขึ้น เสียงมันฟังดูลื่นไหลมากขึ้นฮะ
ยิ้มได้เลยเหรอ
มันก็ยิ้มได้เลย
นะรอยยิ้มมาเลยว่างั้น
ใช่
โอ้โห
ครับ
ต้องเป็นนักเล่นใช่ไหมฮะคนที่เล่นกราวเนี่ย
มันก็เป็นต้องเป็นนักเล่นนะฮะก็คือเสียบเข้าไปอ่ะ มันไม่ตื่นเต้นเลยนะฮะ แต่พอถอดออกอ่ะ
เออ
มันก็จะรู้ว่าเออมันขาดตรงไหนไป
นี่แหละคือสิ่งที่เรา ใส่ใจไงเพราะว่า
ครับ
พอถอดออกถอดอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยโอ้โหมันทำให้เหมือนชีวิตการฟังเพลงมันหดหายนะครับแต่ว่า
ใช่
ถ้าใครที่กำลังที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะพัฒนา system ผมแนะนำนะครับเห็นด้วยเพราะผมเองก็ได้ทดสอบเหมือนกันกับ
ใช่
Entreq ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ยอดเยี่ยมประเทศอะไรนะฮะคุณเอ็ม
สวีเดนฮะ
สวีเดน
เอาง่ายๆเลยพี่เอ็ดดี้เปิดบริษัทนี่มา20กว่าปีอะสมมติพี่เอ็ดดี้เป็นเปิดบริษัท Entreq นะ20กว่าปีอะ ถ้ามันไม่มีผลจริงบริษัทยังอยู่ได้ไหมล่ะ
เออ
เหมือนกับไปหลอกลูกค้ามา20ปีอย่างเงี้ย
เออไม่ได้
มันก็มีอะไรมีเหตุมีผลหมดฮะ
อะผมขอพูดตรงๆกับคุณเอ็มอย่างได้ไหมวะ
ได้พี่
กับพี่น้องนะ
จะไปแล้วอ่ะ
ฮะ
จะไปรู้แล้ว
ใช่ใช่ <laughs> นี่ พี่น้อง มีหลายแบรนด์อะไปสร้างกล่องกาวรวมถึงนัก DIY พ่อค้าบ้านเรา
ครับ
เอาไปแกะแต่ทำยังไงก็ไม่เคยเหมือน
อืม อืมครับ
ไม่ได้ครึ่งด้วยถูกปะ
อืมครับ
พยายามจะเป็นกล่องปลุกเสกบ้างกล่อง โอ้โหนิมิตเทพเจ้ามาซึ่งก็พูดกันไปตั้งชื่อกันไปแต่เอาเข้าจริงๆไม่เคยเหมือน
ครับ
Entreq
ครับ
คุณเอ็มว่าอะไรถึงทำให้ไม่เหมือน ทั้งที่คนไทยก็เก่งนะแต่เขาทำไม่เคยเหมือนเลยแล้วทำก็เสียงมันก็จะแบบ
ใช่ครับ
มีหายหลายๆส่วนไม่ใช่แค่บางส่วนนะแต่
ใช่
Entreq อะ ของแท้ไง
ใช่ครับ
นี่คือของแท้เอางี้ดีกว่าแต่ของอื่นอาจจะแบบงานก๊อปอะเอางี้อะพูดตรงๆจริงไหม
ครับ อืม
เออคุณเอ็มเคยลองกล่องอื่นๆแล้วใช่ไหมฮะ
ผมก็เคยลองบ้างครับ
กล่องปลุกเสก แล้วกับกล่อง Entreq นี่ไม่ได้ปลุกเสกใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ปลุกเสกพี่
ไอ้ปลุกเสกมันเป็นไงฮะคุณเอ็มเคยเจอแล้วเคยลองใช่ไหม
ก็เหมือนวันพระใหญ่อะไรเงี้ยพี่
เนาะ
แล้ว
เออ
<laughs> ไม่หรอกพี่มันเป็นการขายโน้ตฮาวไง
เออ
คือว่าเขาก็ต้องมีเคล็ดลับของเขาที่สามารถขายได้
ซึ่งวัสดุด้วยต่างๆ
ใช่ครับ เขาก็บอกไม่หมดแบรนด์เครื่องเสียง high-end ไม่มีการบอกอะไรหมดอยู่แล้วพี่หน้าเว็บไซต์เลย
อืม
เรื่องเขาไม่จำเป็นต้องบอกหมดทุกอย่าง
อืม อืม
มันก็ธรรมดาอยู่แล้วฮะ
นะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะอยากสัมผัส Entreq
ใช่ครับ
สามารถแวะมาได้ที่ HiFi House
ไฮไฟเฮาส์ ครับ
M Sound
<laughs> ครับ
นี่คือโชว์รูมใหม่ ปีนี้เลยนะครับก็เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นมีหลาย
ครับ
system
ครับ
รวมถึง accessory ดีๆแบบนี้ที่คุณเอ็มได้นำเสนอวันนี้ก็ขอบคุณคุณเอ็มมากๆเลย
ใช่ ใช่ครับ ขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากฮะ
อยากฝากอะไรถึงร้าน M Sound ที่อยู่สำเพ็ง2ถนนกระประพฤกษ์
ครับ
ที่นี่หน่อยครับ
ก็ฝากพี่ๆนะครับมาเยี่ยมเยือนได้นะฮะอยากทดสอบตัวไหนอยากฟังลำโพงฟังแอมป์ฟังซอสตัวไหนนะฮะก็ เต็มที่เลยครับก็มาสลับได้ตามที่พี่ใจพี่ต้องการเลยครับแล้วก็ อย่างธรรมดาอยู่แล้วเราเปิดเพลงอะไรก็ให้พี่เขาเปิดเลยครับ
ครับ ก็ร้านเปิด
เปิด 24 ชั่วโมงฮะเปิดทุกวันฮะ
ทุก เป็นเซเว่นเหรอ
เป็นจะเรียนแบบเซเว่นแล้วเนี่ย
24 ชั่วโมง
<laughs> ใช่
เข้าเซเว่นเสร็จแวะมาที่อยู่นี่
แต่ว่าโทรนัดก่อนก็ดีนะฮะเราได้เตรียมไว้ให้บางทีพี่อยากฟัง
อ่า เออ
ลำโพงคู่อื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเรา
เออ
ก็ได้สลับรอไว้ให้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม
น่า และแน่นอนผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าใครอยากสัมผัส Entreq ตัวเป็นๆนะครับ มาที่ HiFi House by Msound นะครับ มีให้ทดสอบและได้เป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะครับ ฟังด้วยหูดีกว่าฟังคำบอกเล่า
ใช่
มาที่ HiFi House
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับคุณเอ็ม
ขอบคุณมากพี่เอ็ดดี้
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ